สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องเชิญชมทำกินครับ วันนี้ครับหลังจากคลิปที่แล้วครับ ได้ทำการปลูกผัก ลงกล่องครับ ก็ สัญญาท่านผู้ชมไว้ครับว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันช่วงวันสองวันนี้ครับเดี๋ยวก็ไปอัปเดตดูเลยครับ ว่า ผักของเราได้โตขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับจากหลังจากลงกล่องแล้วครับ ไปครับไปดูกันครับ แต่เดี๋ยวเรา ช่วงนี้มันเย็นแล้วครับประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นแล้วเดี๋ยวผมเอาสแลน รูดสแลนเก็บก่อนครับเพื่อว่ามันจะได้มีแสงครับให้เห็นได้ชัดๆเลยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูผักกันเลยครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา ประมาณ ห้าโมงเย็นครับ ก็เนี่ยครับ ผักก็จะเริ่มตั้งแล้วครับ แต่ตอนช่วงกลางวันผมมาดูก็ ก็ไม่เหี่ยวนะครับ เนี่ยครับ ดูน้ำครับ นี่ดูรากครับ รากก็ขาวสวยดีครับ แล้วโตขึ้นเยอะเลยครับ ก็คือแปลกตาครับ ก็เลยมาอัปเดต ตามคำสัญญาครับ ก็ตอนที่ลงกล่องก็ใบก็ปิ่มๆกล่องครับไม่ ไม่พ้น ไม่ ไม่พ้นถ้วยเท่าไหร่ครับ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มพ้นแล้วครับ ครับ เรดโอก็จะ โตช้ากว่านิดนึงครับ แต่อันนี้อันนี้คือรุ่น รุ่นก่อนครับ ก็ช่วงนี้เชียงใหม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีแดดครับมันครึ้มๆแต่ร้อนครับ ก็เลย เอ่อผักก็เลยไม่ค่อยได้แดดครับ นี่ครับ โอ้แต่ต้นนี้เหี่ยวสงสัยจะตายครับไม่ฟื้น แต่รากก็ยังสวยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูตอนเย็นก่อนครับว่า มัน มันจะ มันจะฟื้นขึ้นมาอีกไหมถ้าไม่ฟื้นก็คงต้องเอาออกครับ อันนี้สลัดครับ นี่ครับ ก็ดูน้ำไปครับ ข้อสุ่มๆดูเอาครับ ต้นนี้ นี่ครับ โหรากสวยมากเลยครับ ก็ก็กินน้ำดีอยู่ครับ น้องก็กินน้ำเก่งครับช่วงนี้หน้าร้อน ครับ นี่ก็น้ำดีอยู่ โอ้นี่ก็น้ำดีอยู่ครับ แต่ช่วง ว่างๆเย็นๆครับ บางทีก็ต้องเอามามาตีน้ำบ้างให้มันมีออกซิเจนในน้ำครับ เพื่อที่ น้ำมันผักจะได้ มีออกซิเจนครับ โอ้อันนี้น้ำลดปก อันนี้น้ำลดผิดปกติ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าอะไรว่าเป็นไง สงสัย ถุงรองมันจะรั่วครับ แต่ก็รากก็โอเคอยู่ครับ รากสวย คือต้นมันสวย ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนถุงกันครับ ครับก็เดี๋ยว เปลี่ยนน้ำกันเลยครับ ดูแล้วถุงยางถ้าจะรั่ว เดี๋ยวผมจะตักน้ำนี้ มาใส่ในภาชนะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผสมปุ๋ยเข้าไปใหม่เลยครับ เอาน้ำออกก่อน แล้วเดี๋ยวผสมปุ๋ย ใหม่แล้วก็เติมเข้าไปครับให้มันพอดีแต่ก็ไม่ให้มันเต็มนะครับเพราะว่าต้องมีช่องว่างให้รากอากาศมันหายใจครับไม่งั้นเดี๋ยวน็อกน้ำตายครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นที่ เอ่อถุงมันรั่วครับ ก็ไม่รู้รั่วตรงไหน แต่ก็น่าจะรั่วครับ เพราะว่ามันกินน้ำได้เร็วมากเร็วกว่ากล่องกล่องอื่นๆครับ ก็เดี๋ยว ใส่ใหม่เลยครับ อันนี้มันมีน้ำซึมอยู่แล้วก็ มันก็ทำให้เราใส่ง่ายขึ้นเพราะว่า ถุงมันก็จะแนบไปครับ จับง่าย ก็เดี๋ยวเอาใส่นะครับ ก็ไม่ยาก ถุงนี้ก็ใส่ง่ายนะครับ สำหรับกล่อง ขนาดนี้แต่ถ้าเป็นกล่องแซลมอนใส่ไม่ได้ครับถุงขนาดนี้ต้องใช้อีกไซส์หนึ่ง เดี๋ยวเอาอันนี้วางก่อนเลย รากโอเค เดี๋ยวผมผสมปุ๋ยครับ ให้ผู้ชมได้ดูใกล้ๆนี่ครับผสมปุ๋ยผมเตรียมน้ำมาใส่นะครับถังสีมาแล้วนะครับสิบลิตร ผมก็จะใช้ห้าสิบครับ หนึ่งต่อห้า ใส่เท่ากันเลยครับปุ๋ย A ปุ๋ย B คนเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ เทใส่ได้เลยครับ เอา เอาที่วางก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆว่าใส่ไปขนาดไหนครับ นี่ครับใส่ไปจากขอบ ลึกลงไปหน่อยครับ เพื่อ อ ให้รากอากาศของมันหายใจได้ครับ รากอากาศมันก็ จะมีเนี่ยครับ นี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆนี่ครับพวกรากอากาศพวกเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยนี่รากอากาศพวกเนี้ย เนี่ยครับนี่นี่นี่ครับ พวกนี้มันจะได้หายใจครับ ผักก็จะได้โตไวครับไม่งั้นถ้ารากอากาศมันจมปุ๊บ มันก็น็อกเรียกว่าผักน็อกน้ำครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็เก็บ ขายได้แล้วครับ นี่ครับ หลายๆอย่างครับนี่ครับโตครับ แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยเป็นพุ่มมากเท่าไหร่เพราะว่าเออเป็นช่วงหน้าร้อนครับ ครับแต่สีมันโอเคเลยครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวพาไปดู ที่เพาะต้นกล้าไว้นะครับ ไปครับ นี่ครับที่พัก เพาะต้นกล้าไว้ครับ ได้ประมาณสามวันครับ อันนี้เป็นสลัดมิกครับ อันนี้ red red oak ครับ กับ red cos ครับ แล้วก็ อันนี้เป็น สลัดแก้วแล้วก็ green cos แล้วก็ฟิลเล่ครับ นี่ครับ จะไปดู นี่ขึ้นช่ายครับ ก็แดด มันขึ้นมา <laughs> น้ำมันเปียกข้างหน้า ขี้ตะไคร่ก็เลยขึ้นครับ แต่ไม่เป็นไรครับจะปลูกเราก็ล้างออกได้ครับ อันนี้ก็เป็นคะน้ายอดครับ ครับ ปลูกได้ห้าวันครับอันนี้ เอ่อ สลัดแก้วครับ แล้วก็ Red Oak Big Green ครับ แล้วก็ Butterhead ครับ Red Cos ครับ อ่าแล้วก็ Green Coral ครับ อันนี้ปลูกไว้ได้ ประมาณ เกือบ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 สิบวันครับ ครับ ก็มีเท่านี้ครับก็คือ เอ่ออัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้า ใหม่ๆหรือว่า มันมีอาการแปลกๆอะไรผมก็จะรีบลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันครับ แนะนำกันเล่าสู่กันฟังครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ ครับเป็นกำลังใจให้ครับกับช่องเล็กๆเชิญชมทำกินครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ